สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ลานออกกำลังกายของ หมู่บ้านนันทวันครับมีสระน้ำแล้วก็มี ต้นไม้เยอะแยะมากมายบรรยากาศดีมากๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็จะออกกำลังกาย บรรยากาศดีนี่ก็ต้นลีลาวดี กำลังออกดอก อันนี้ก็จะมีสระน้ำ สระน้ำนี่ปลาเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย ช่างเล็กเคยเข้ามาทำปั๊มน้ำ ตรงสระน้ำนี้ น่าจะเป็นไดโวครับสมัยก่อนเป็นไดโวที่เขาทำเป็นน้ำพุ น้ำขาวน้ำขุ่นมากเลย แต่ปลาเยอะจริงๆ อันนี้เหมือนต้นลำไยเลยครับเนี่ย ต้นลีลาวดี อันนี้เขาก็เขาก็จะมีคนสวนคอยดูแลนะครับ ปกติตรงกลางๆจะมีน้ำพุนะครับท่านผู้ชม พุ ขึ้นสูงมากประมาณ สี่ห้า เมตรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคนสวนเขาเริ่มตัดหญ้าแล้วมาฝั่งนู้นแล้ว อันนี้เราก็มาเดินเล่น มาทำงานแล้วก็มานั่งเล่นพักผ่อน ชมบรรยากาศแล้วก็ลมเย็นๆครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาสำหรับนั่งพักผ่อนนั่งเล่น อันนี้ก็ต้น จามจุรีต้นช้ำฉา ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นทางหัก สุดแค่นี้ พอจะเดินเข้าบนศาลา โอ้โหเก้าอี้เงาวับเลยท่านผู้ชม บรรยากาศดีศาลาเย็นสบายดีครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพานน้อยๆข้ามน้ำ น้ำสีขาวครับท่านผู้ชมเพิ่งจะเคยเห็นน้ำตรงสีขาวนี่น้ำขุ่น แล้วปลาเยอะมากเลย เป็นสะพาน น่าจะแข็งแรงดี เป็นสะพานไม้ นี่เป็นต้นปาล์ม แก้วมังกรไปเกิดบนต้นปาล์มได้ไงท่านผู้ชมเนี่ย แก้วมังกรเกิดบนต้นปาล์ม แล้วก็งามด้วย สูงด้วยสูงประมาณสี่เมตรเนี่ย มี มีพี่นี่ด้วยเขากำลังออกหากินครับหากินปลา เนี่ยต้นแก้วมังกรมันเกิดอยู่บน เอ่อ ต้นปาล์ม สูงสี่เมตร แล้วก็งามมากๆเลยครับท่านผู้ชม แก้วมังกร แปลกไหมอ่ะไม่รู้ขึ้นไปยังไงหรือว่าไปกับมันมันมากับนก แล้วมันกินอาหารจากไหนอ่ะกินจากต้นปาล์มเหรอ โอ้โหปลานั้นเยอะใหญ่มากเลยท่านผู้ชม อันนี้ต้นพญาเสือโคร่ง กำลังออกดอกสวยงามมาก นี่มีเก้าอี้นั่งใต้ร่มไม้ด้วยเย็นสบายดีแล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าวดกมากเลยลูกใหญ่ เนี่ยดกมากเลยครับท่านผู้ชมไม่มีใครกินนะ เจอแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยตัว ตัวเหี้ยครับ ออกหากินปลา เห็นหลายตัวแล้ว เนี่ย เป็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ดีมากๆเลยครับ ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายในหมู่บ้านนันทวันครับมี น้อยคนนักที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเดินเล่นข้างในนี้ครับเพราะว่ามันจะต้องรับอนุญาตจากนิติบุคคลก่อน ส่วนตัวทีมงานช่างเล็กเองนั้นก็เราเป็นช่างประจำที่นี่ครับ นานๆทีเลยเข้ามา ชมบรรยากาศดีๆเอามาฝากพี่น้องท่านผู้ชมที่ ใครที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาดูครับก็จะได้ชม ของสวยๆงามๆครับแล้วก็บรรยากาศดีๆน่านั่งเล่นมาก อันนี้ปาล์ม โอ้ยปาล์มกำลัง ออกลูกเต็มเลยท่านผู้ชม สีดำลูกสีดำ โอ้นี่สายไฟอันตรายมากเลยนะ ถ้าเกิดฝนตกไฟรั่วนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเขาฝังมากับพื้น จะต้องแจ้งช่างไฟ ประจำหมู่บ้านเข้ามาแก้ไขอันนี้คือต้นดอกปีบ หอมมากหล่นเต็มพื้นเลยเนี่ย ดอกปีบ หอมจริงๆครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นกอก ต้นกอกลูกมันเอาไปใส่ส้มตำแล้วก็ยอดกินกับลาบอร่อยมากเลย นี่เราก็เดินมาไกลนะท่านผู้ชม ประมาณสองสามร้อยเมตรน่ะ แต่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยครับเนี่ย ปั๊มตัวนี้คือเลยเราเคยมาติดตั้งแต่ตอนนี้ เขาไม่ใช้แล้วเพราะว่า เวลาปั๊มทำงานมันดูดแล้วมัน มันมีพวก เศษหญ้าเข้าไปติดบ่อยครับเพราะซ่อมบ่อย เขาเลยปล่อยทิ้งแล้วไม่ใช้แล้ว เขาจะต้องทำตะแกรงไว้ข้างล่างสำหรับหัวกะโหลก เนี่ย เขาจะดูดเฉพาะเวลาเขารดต้นไม้ตอนนี้เขาไม่ดูดแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากๆครับ เนี่ย เนี่ยน้ำพุที่บอกให้พูดพี่พูดให้ฟังว่าเขาจะเปิดสูงมากครับประมาณสี่ห้าเมตรนะ เนี่ย เป็นวงกลม แล้วก็ปลาเยอะมากเลยเลยเขาจะมารอเราให้อาหารนะ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย ปลาสวาย ปลาดุก โอ้โห เยอะจริงๆครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ปลาสวาย ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพามาเดินเล่นในหมู่บ้านนันทวันครับเป็นบรรยากาศลานออกกำลังกายที่สวยงามและบรรยากาศดีมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ